เช้านี้เจ้าหน้าที่เดอะเฟิร์สได้ไปรอรับแรงงานสัญชาติเมียนมาที่อาคารผู้โดยสารขาเข้า ณ สนามบินดอนเมือง ในวันนี้เรานำเข้าแรงงานโดยเครื่องบินจำนวน 158 คน พี่น้องแรงงานทุกท่านเดินทางมาถึงโดยสวัสดิภาพ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่เป็นบรรยากาศที่พี่น้องแรงงานมาถึงไทยแล้ววันนี้นะคะ ในช่วงเช้าเจ้าหน้าที่เดอะเฟิร์สได้พาแรงงานไปตรวจสุขภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็จะพาแรงงานเข้าอบรมที่ศูนย์ใน IT Square ถ่ายบัตร e-work เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพาแรงงานส่งให้กับนายจ้างที่สถานประกอบการกันค่ะบนจ.เดอะเฟิร์สเรามีบริการนำเข้าแรงงานต่างด้าวถูกต้องตามกฎหมาย โดยระบบ MOU 3 สัญชาติ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมา ลาว กัมพูชา ด้วยประสบการณ์กว่า 18 ปี สะดวก รวดเร็ว มีคุณภาพ ต้อง The First เท่านั้น สนใจติดต่อที่ The First ได้เลยนะคะ 029490699 ค่ะ